เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Mirror World นั่นเอง พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยนะครับ โอเค หาห้องก่อน ชุดใหม่ มาดูซิว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ใกล้จะถึงแล้ว โดดเลย นี่ไงเกาะลอยฟ้าครับ สกายเปีย มาดูซิว่าเราจะเอาชีวิตรอดใน ได้นานแค่ไหน โอ้โห ทีมลงข้างหน้าแล้ว จะรอดไหมเนี่ย โอ้ ฉากยังเป็นดินน้ำมันอยู่เลย ยังโหลดไม่เสร็จเลยครับ เอาไงดี เอาไงดี โอ้โห นี่ก็คู่หนึ่ง ว่าไม่รอด ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว อุ้ย ปืน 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 เก็บมาก่อน เฮ้ย ไปไหน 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 มา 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 เฮ้ย หลบ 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 ข้างหลัง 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 โอ้โห หลบ หลบ หลบก่อน ไงดี ไงดี เฮ้ย โอ้โห กระสุนหมด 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 ขอเวลา ขอเวลา ขอเวลาก่อน อุ้ย โอ้โห ตาย ล่วงครับ ล่วงจากปราสาท ยังไม่เคยสำรวจอะไรได้ละเอียดเลย โดดลงแล้ว คลิป โอ้แถมปืนค่ะ ปืนสกามาให้ครับ ถือว่าดีครับ ครับ ไหนมอนอยู่ไหน ล่ามอน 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 เฮ้ย ลอย มีที่ดีดตัว เอาใหม่ เอาใหม่ ชึบ เอ้าเก็บหมดแล้วเหรอ ไปยังไงเนี่ย ต้องหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมกระโดดดีๆ เออไม่โดนไม่ถึง มันไปยังไงเนาะ ไม่เป็นไร โอเค ไปด้วยไปด้วย เขาเรียกมีจุดลอยฟ้าใช่ไหม ใช่เลยครับจุดนี้เป็นจุดลอยฟ้า เราก็กลับไปปราสาทได้อีกครั้งหนึ่ง หรือเปล่า เฮ้ยเราลอยขึ้นไปข้างบนแล้วว้าว โอ้ยพุ่งมาแล้วครับ ไอ้ยะ เราเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยโหลดฉากไม่เสร็จโหลดฉากไม่เสร็จ ตัวละครใน Arcane นี่หว่า ยิงมันยิงมันยิงมันหยุดสกัดมันสกัดมันสกัดมัน โอ้โหสกัดมัน สกัดมัน ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน จัดการไอ้ตัวนั้นให้ได้ โอ้โหเม็ดเยอะมาก โอ้โหจะตายตายแล้ว แปลงร่างอีกครั้งเหรอ แปลงเป็นตัวอะไรอะเฮ้ยยะเฮ้ยมีขวานด้วยโอ้โหเท่เท่เท่ มาเลย แล้วฟื้นเลือดยังไงเนี่ยฟื้นเลือด จะไล่ทุบเลย เปิดแป๊บนึงนะเปิดแป๊บนึง นี่แน่โอ้ยขวานมันยิงนี่หว่าไม่ได้กดฟัน ฟื้นฟูพลังชีวิตก่อน ฟื้นฟูพลังชีวิตครับ รอเลือดเต็มก่อน โอเคฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว นี่มันแหล่งเก็บคริสตัลชัดๆ อ๋อเก็บให้อัตโนมัติ นี่แน่ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย โอ้โหมีการชาร์จเพิ่มความแรงครับ เออตายไปซะ เป็นไงล่ะเพิ่มความแรง เก็บไว้เก็บไว้ นั่นอะไรระเบิดใช่ไหม อ๋อได้ขวดยาเพิ่มเลือดครับ นี่นะยิงเข้าไปยิงเข้าไป เบอร์เซิร์กเหรอ โอ้ตอนแรกนึกว่าต้องกระโดดสับ กระโดดสับระยะประชิด ตายแล้วว่าส่งของมาซะดีๆได้2 เม็ดครับ เบื่อละเบื่อละแปลงร่างแปลงร่าง เอ้าจำนวนครั้งหมดแล้วแปลงร่างไม่ได้ <laughs> เพลินไปหน่อย ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ อ๋อคน อยู่ในแผนที่นี้หมดเลยนี่หว่า เต็มละเต็มละ เบอร์สองอยู่ไหนเบอร์สองไปช่วยเบอร์สองกัน เฮ้ย ขี่กระดานด้วยเหรอเนี่ย เอ้ยอยู่นิ่งๆสิ นี่น่าเป็นถังระเบิดแน่เลย เฮ้ยตัวนั้น NPC เหรอไปคุยกับมันก่อน ไปคุยกับมันก่อน คุย รับนี่ไปเจ้านายต้องใช้มันคืออะไรอะ ยุดออกหน่อยนะเจ้าคนหย่อแยะ เอา ยังงงอยู่นะครับโหมดนี้ ตายซะ มาช่วยเพื่อนปราบมอนดีกว่า ไม่โดนว่ะ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ล่วงไป ล่วงไปซะ โอ้ได้ตั้ง35อัน เฮ้ยมีกล่องมีกล่องเปิดก่อนเปิดก่อน ได้อะไรได้อะไรได้อะไร โอ้40แต้มครับ ไอ้ม่วงๆนี่น่าจะเป็นถังระเบิดแน่เลยอย่าไปยิงดีกว่า เอาเฮ้ยหมอกมาแล้ว กลับไงวะเนี่ย หมอกมาแล้วเพื่อน เราต้องกลับยังไงกลับยังไงกลับยังไง หมอกมาแล้วเนี่ย ม่านสีฟ้ามาแล้ว กลับไงกลับไง ออกออกออก ออกเลย <laughs> เอามาโผล่ที่โรงเรียน คนที่เหลือคนที่เหลือ คนที่เหลืออยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล test ฮัลโหล test มีตั้ง40แต้มครับ ดีเลย เกาะ3หมวก3ครับ โอเคสั่งซื้อของก่อน ต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเอาอะไรดีอะ กิวที่สูตรป่ะกิวที่สูตร กิวที่สูตรแล้วกันง่ายดี โอเคไปแล้วครับกิวที่สูตร หมดแล้ว โอ้สนุกมากเลย อย่างเฟี้ยวครับ โอ้ชนกระสอบทรายกระสอบแข็งมากเอา ไปไม่ได้ละ <laughs> โอเคครับไหลไหลไหลไป เฮ้ยมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งอันเนี้ย เหลืออยู่16คนในเกมครับ แสดงว่าต้องเจออีก3ทีมครับ ถ้า3ทีมเขาสู้แล้วอ่อนแรงเหลือแบบ2คนอย่างนี้ก็มีโอกาสนะ เฮ้ยข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ รถศัตรูรถศัตรูรถศัตรู เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันน่าจะมาฟาร์มกันหมดแล้วแม่เลย เฮ้ยมี airdrop ตรงนู้น ระเบิดควันระเบิด stun ยาแบบชุดจัดเต็ม <laughs> ยิงเคาะเล่น หาตัวไม่เจอดิ ตายไหมเนี่ยอึดจึง ตายสักทีครับ โอ้โหเพียบเลยพวกนี้ เบอร์เซิร์กเหรอเนี่ย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตามมาหรือเปล่าเนี่ย โอเคขับรถไป โอ้โหวงเหลือแค่นี้ วงเหลือแค่นี้ทำไงได้ ขับรถหนีก่อนขับรถหนี เฮ้ยข้างหน้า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 คน คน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  โอ้โหตายแล้วตายแล้ว แหลกแหลกแหลก มองมองมองสองเลยครับ ตายแล้วตายยกตีแน่นอนตายยกตีแน่นอน เออ โอ้26 26 point ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้โหมีรางวัล มาให้เพียบเลยขอบคุณมากๆครับ